สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ KRUKONG อีกแล้ว แน่นอนเลยเจอกับ KRUKONG แบบนี้เราเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของเรานั่นเองอ่ะเจอกับ KRUKONG ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่สิบสองแล้วเนาะลูกเจอกันเป็น อี พี ที่สิบสองแล้วเหมือนเดิมเลยเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนกันดีกว่าอ่ะอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งของเราหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และอุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือดินสอของเรานั่นเองอ่านักเรียนต้องอยากรู้แล้วแน่ๆเลยว่าใน อี พี ที่สิบสองนี้ KRUKONG จะมีเนื้อหาอะไรมาสอนหนูถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกัน ในส่วนของ อี พี ที่สิบสองเราก็ยังอยู่กันในหน่วยที่สองของเราก็คือหน่วยของการบวกและการลบนั่นเองแต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เป็นเรื่องของการลบจำนวนหลายหลักไม่มีการกระจายเนาะลูกการลบจำนวนหลายหลักไม่มีการกระจายอ่าเน้นเน้นเน้นเลยครูขออนุญาตเน้นตรงนี้เน้นตรงคำว่าไม่มีการกระจายนะจ๊ะไม่มีการกระจายอ่ะลบอย่างไรล่ะลบหลายหลักแบบไม่มีการกระจายเราไปเริ่มเรียนกันเลยลูก อ่ะหนูดูสิเจออีกแล้วลูกแท่งลูกคิดของเรานั่นเองแท่งลูกคิดนี้เขาแสดงถึงอะไรอ่ะหนูดูข้างล่างเขาถามว่า KRUKONG มีเงินฝากธนาคารอยู่จุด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 บาทเขาอยากรู้ว่า KRUKONG เนี่ยมีเงินฝากอยู่ในธนาคารกี่บาทครั้งที่แล้วก็หาเงินในธนาคาร KRUKONG ครั้งนี้เรามาลองช่วยหาเงินในธนาคาร KRUKONG ดูซิว่ามีอยู่กี่บาทกันแน่อ่ะมาเลยลูกดูหลักที่หนึ่งกันดีกว่าหลักที่หนึ่งคือหลัก หลักหน่วยอ่ะหลักหน่วยช่วยครูนับหน่อยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่วย ต่อไปหลักสิบลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสิบ ต่อไปหลักร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปหลักพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพันต่อไปหลักหมื่นลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปหลักแสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และสุดท้ายคือหลักล้านนับ หนึ่ง สอง อ่ะ มีเจ็ดหน่วยเก้าสิบ สี่ร้อย ห้าพัน สี่หมื่น แปดแสน สองล้าน อ่ะเราก็มาเขียนเรียงกันเป็นตัวเลขตามหลักลูก สองล้าน แปดแสน สี่หมื่น ห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดหน่วย อ่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ นับต่อ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ สรุปว่า KRUKONG มีเงินฝากธนาคารอยู่ สองล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนั่นเองเนาะทีนี้ดูต่อสิว่าครั้งที่แล้ว KRUKONG เอาเงินไปฝากเพิ่ม เรามาดูซิว่าครั้งนี้ KRUKONG จะทำยังไงกับเงินที่มีอยู่ในบัญชีอ่ะมาดูต่อ อ่ะครั้งนี้เขาบอกว่า KRUKONG เนี่ยโอนเงินฝากธนาคารโอนเงินฝากจากธนาคารเนี่ยไปให้ครูเขียว เงินที่ KRUKONG มีอยู่ในธนาคารเนี่ย KRUKONG โอนออกไปให้ครูเขียวจำนวนจุดๆๆบาทช่วยครูนับสิลูกที่เป็นลูกคิดสีแดงว่าจำนวนเงินที่ KRUKONG โอนไปให้ครูเขียวโอนไปกี่บาทอ้าวนับหลักหน่วยเลยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่วย ต่อไปหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ ต่อไปหลักร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ร้อย ต่อไปหลักพันลูก หนึ่ง สอง สาม สามพัน นับแค่สีแดงเนาะลูกเนาะต่อไปหลักหมื่นนับ หนึ่ง สอง สองหมื่น หลักแสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแสน และสุดท้ายหลักล้านลูก หนึ่ง ก็คือ หนึ่งล้าน ที่ KRUKONG โอนไปก็มี เจ็ดหน่วย เก้าสิบ สี่ร้อย สามพัน สองหมื่น ห้าแสน หนึ่งล้าน เอามาเขียนเรียงตามหลักเลยลูก หนึ่งล้าน ห้าแสน สองหมื่น สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดหน่วยนับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำนับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำเหมือนเดิมเนาะลูกเนาะสรุปว่า KRUKONG เนี่ยโอนเงินฝากจากธนาคารไปให้ครูเขียวจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท นี่คือเงินที่ KRUKONG โอนไปให้กับครูเขียว ทีนี้หน้าต่อไป อยากรู้ว่า KRUKONG เนี่ยเหลือเงินฝากในธนาคารกี่บาท เขาถามว่าตกลง KRUKONG เนี่ยเหลือเงินฝากในธนาคารจำนวนจุดๆบาท คือกี่บาทนั่นเองที่ KRUKONG เหลืออยู่ในธนาคารอ้าวลองดูสิลูก หลักหน่วยหลักหน่วยเหลือไหมลูกหลักหน่วยเหลือไหมครับหลักหน่วยไม่มีก็ศูนย์หน่วย หลักสิบมีไหมไม่มีก็ศูนย์สิบ หลักร้อยมีไหมลูกไม่มีก็ศูนย์ร้อย หลักพันนับหนึ่ง สอง สองพัน หลักหมื่นนับ หนึ่ง สอง เท่าไหร่ลูก สองหมื่น หลักแสนนับ หนึ่ง สอง สาม สามแสน และสุดท้ายหลักล้านนับ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งล้าน อ่ะ เอามาเขียนเรียงตามหลักสิลูก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพันศูนย์ร้อยศูนย์สิบ ศูนย์หน่วย นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ ตกลงว่า KRUKONG เนี่ยเหลือเงินฝากในธนาคารหลังจากที่โอนไปให้ครูเขียวจำนวนกี่บาทลูก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพันบาท นี่คือเงินที่ KRUKONG เหลือหลังจากโอนไปให้ครูเขียวนั่นเอง นี่คือวิธีการคิดแบบใช้ลูกคิด อ่ะทีนี้เราลองมาดูสิลูกว่าถ้าลองใช้แบบแสดงเป็นวิธีลบทำได้อย่างไร อ่ะ มาดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเรา เงิน KRUKONG ที่มีอยู่เดิมในธนาคารคือเท่าไหร่ลูก สองล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ลบออก ลบก็คือโอนออก โอนไปให้ครูเขียวกี่บาทลูก หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ก็หมายถึงเงินที่ KRUKONG จะเหลืออยู่ในบัญชีถูกไหมลูก เราก็นำสองจำนวนนี้มาตั้งในการลบกันมาแสดงวิธีการลบ โดยเหมือนกันในกับการบวกที่ครูสอนในครั้งที่แล้ว เขียนหลักให้ตรงกัน หลักลบตรงกับอ่ะหลักลบ เอ้ย ขออภัยลูก หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย หลักพันก็ต้องตรงกับหลักพัน หลักไหนตรงหลักนั้น เราก็เอามาเขียนเหมือนที่ KRUKONG เขียนเลยลูก ทีนี้หนูก็มาแสดงวิธีลบดูซิ หลักหน่วย เจ็ด ลบกับ เจ็ด เหลือ ศูนย์ ต่อไปหลักสิบ เก้า ลบ เก้า เหลือ ศูนย์ หลักร้อย สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ หลักพัน ห้า ลบ สาม เหลือ สอง ใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วยลูก ต่อไปหลักหมื่น สี่ ลบ สอง เหลือ สอง หลักแสน แปด ลบ ห้า เหลือ สาม ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ และสุดท้ายหลักล้าน สอง ลบ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง อ่าเอามาเขียนดูซิ KRUKONG เหลือเงินฝากในธนาคาร หนึ่ง สาม สอง สอง ศูนย์ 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 KRUKONG เหลือเงินฝากในธนาคารอยู่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพัน บาท เหมือนกันเลยกับที่เราใช้ลูกคิดตะกี้ถูกไหมลูก ใช้ลูกคิดตะกี้อ่าลองย้อนกลับมาดู ลูกคิดตะกี้อ่าเราได้เงินมาเท่าไหร่ลูกที่ KRUKONG เหลือในธนาคาร หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพัน บาท คิดแบบแสดงวิธีลบ KRUKONG ก็เหลือเงินเท่าไหร่ลูก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพัน บาท เท่ากันไหม เท่ากัน เห็นไหมลูก เนาะ เราสามารถนำเขามาแสดงเป็นวิธีลบแบบนี้ได้ อ่ะ ต่อไป ถ้าเป็นแบบสามจำนวนลบกันล่ะลูกสามจำนวนลบกันทำอย่างไร รอบนี้เขาบอกว่า เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ลบด้วย ลบด้วยเท่าไหร่ลูก ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท และลบออกอีก สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ บาท เท่ากับสี่เหลี่ยม ก็คือหมายความว่าหลังจาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ลบออกไป ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย สิบเอ็ด บาท และลบด้วย สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ จะเหลือเท่าไหร่ วิธีการลบมีวิธีเดียวที่ครูว่าเหมาะกับหนูก็คือการนำมาลบกันทีละสองจำนวนเนาะลูกเนาะนำมาลบกันทีละสองจำนวนลบแล้วได้ยังไงมาดูลูก เหมือนเดิมเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งหลักไหนลบหลักนั้นหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยหลักสิบลบกับหลักสิบหลักร้อยก็ต้องลบกับหลักร้อยหลักไหนก็ต้องลบกับหลักนั้นหนูต้องเขียนหลักให้มันตรงกันหลักสำคัญหนูต้องนำมานำตัวเลขเนี่ยจำนวนเลขของเราเนี่ยมาเขียนให้หลักมันตรงกันหนูถึงจะลบได้ง่ายๆเนาะลูกเนาะอ่ะทีนี้เรามาดู ครั้งแรกครั้งแรกครูก้องนำเท่าไหร่ลูก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มาลบด้วย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด ก่อนอ่ะนำมาเขียนแล้วก็ลบดูซิลูกหลักหน่วยแปดลบหนึ่งเหลือ เจ็ด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดหลักสิบ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ หลักร้อย เก้าลบสองเหลือเจ็ด หลักพัน ห้าลบสองเหลือสาม หลักหมื่น เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก หลักแสน เจ็ดลบห้าเหลือสอง อ่ะเสร็จแล้วได้คำตอบมาแล้วหนึ่งครั้งหลังจากผ่านการลบไปหนึ่งครั้งแล้วนำมาลบด้วยอะไรอีกลูกนำมาลบด้วยเท่าไหร่จ๊ะ สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ อ่ะก็ลบต่อสิลูก สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ ลบกับเท่าไหร่ลูกเมื่อกี้ เท่าไหร่จ๊ะ สองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด อ้าวลบต่อสิลูกหลักหน่วยลบหลักหน่วยเจ็ดลบสี่เหลือ เหลือสาม ต่อไปหลักสิบ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม หลักร้อย เจ็ดลบสองเหลือห้า หลักแสนเอ้ยหลักพัน สามลบสองเหลือหนึ่ง หลักหมื่น หกลบสามเหลือสาม และหลักแสน ศูนย์ลบสองก็เหลือสองเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้หลังจากที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ลบกับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด และลบกับ สามหมื่นสองพัน สองร้อยสิบสี่ จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ลูก สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองเนาะลูกเนาะลบแล้วจะเหลือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเอง แค่นี้เลยลูกง่ายๆเลยนะจ๊ะในเรื่องของการลบโดยไม่มีการกระจายอ่ะทีนี้เมื่อเราลองเรียนเสร็จแล้วเราดูตัวอย่างเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่า ตัวอย่างจากแบบฝึกหัดของเรา โจทย์บอกว่า แสดงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าอ่ะมาดูซิโจทย์ให้มาว่า เท่าไหร่ลูก โจทย์ให้มาว่า แปดแสนสี่หมื่นหกพัน ลบกับ สี่หมื่นสองร้อยสิบ เท่ากับยอยักษ์ แปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสอง ลบกับ สี่หมื่นสองร้อยสิบ เท่ากับยอยักษ์ นั่นหมายความว่าเราต้องหาค่าของยอยักษ์ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไรอ้าวหนูก็นำมาแสดงการลบเลยลูก เขียนโดยการเขียนหลักให้ตรงหลักหนูเอาตัวตั้งมาตั้งก่อน แปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสอง ลบกับ ลบกับเท่าไหร่ลูก สี่หมื่น สองร้อยสิบ อ่ะขีดเส้นแสดงการ ลบปึ๊บอ่ะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยลูก ศูนย์ลบสองเหลือ สอง หลักสิบลูก สามลบหนึ่งก็เหลือ สอง ต่อไปหลักร้อย ห้าลบสองเหลือ สาม ต่อไปหลักพัน หกลบศูนย์เหลือ หก หลักหมื่น สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ และแปดลบศูนย์เหลือ แปด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ข้อนี้ ยอยักษ์ ยอยักษ์ของเรา ยอยักษ์ของเรา เท่ากับเท่าไหร่ลูก แปดแสนหกพันสามร้อยยี่สิบสอง ยอยักษ์มีค่าเท่ากับ แปดแสนหกพันสามร้อยยี่สิบสอง แค่นี้เลย ง่ายๆเลยเนาะลูกเนาะอ่ะต่อไปมาดูต่อสิ ตัวอย่างแบบฝึกหัดนี้เขาบอกว่าแสดงการหาผลลบ แสดงการหาผลลบ ผลลบของอะไร ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลบด้วย ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด และลบด้วย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันสองร้อยสิบ เท่ากับ เท่าไร ลบกันกี่จำนวนลูกสามจำนวนเหมือนที่ KRUKONG บอกลบทีละสองจำนวนเนาะลูกเนาะอ่ะมาลองเอามาตั้งดูซิตัวตั้งของเราคือ ห้าล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลบกับ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อ่าขีดเส้นแสดงการลบ เหมือนเดิมลูกหลักหน่วยลบหลักหน่วยห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ หลักสิบลูกห้าลบสองเหลือสามหลักร้อยห้าลบสามเหลือสอง หลักพันลูกสี่ลบห้าเหลือหนึ่ง และหลักหมื่นห้าลบห้าเหลือศูนย์หลักแสนศูนย์ลบห้าเหลือห้าและหลักล้านศูนย์ลบห้าก็เหลือห้า ลบเสร็จไปแล้วสองจำนวนอ่ะสองจำนวนนี้ลบกันเสร็จแล้วต่อไปเหลือจำนวนไหนอีกลูกเหลือลบด้วยอะไรอีกจ๊ะ ลบด้วย ลบด้วย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันสองร้อยสิบอ่ะก็นำหนึ่งล้านมาเขียนลูก หนึ่งล้าน สองแสนหนึ่งพันสองร้อยสิบ อ่ะขีดเส้นแสดงการลบ อ่ะนำจำนวนที่สามมาลบต่อลูก ศูนย์ลบสี่ก็ได้ สี่ ศูนย์ลบสี่ก็ได้สี่ต่อไป เท่าไหร่ต่อลูก สามหลักสิบลูกเมื่อกี้หลักหน่วยสี่ลบศูนย์ได้สี่ต่อไปหลักสิบ สามลบหนึ่งได้ สอง สามลบหนึ่งเหลือสองและหลักร้อยสองลบสองเหลือศูนย์ต่อไปหลักพันหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ หลักหมื่นศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ หลักแสนห้าลบสองเหลือสามและหลักล้านห้าลบหนึ่งเหลือ สี่อ่ะขีดเส้นจบการลบก่อน ขีดเส้นจบการลบก่อน อ่ะเสร็จแล้วทีนี้สุดท้ายเขียนตอบหน่อยลูกตอบ ตอ ตอ บตอบอ่ะขีดเส้นให้เรียบร้อยตอบตอบก็นำมาตอบเป็นเลขไทย อ่ะเท่าไหร่ลูกจำนวนของเราคือสี่ล้านสามแสนยี่สิบสี่นี่คือคำตอบของเราลูกสี่ล้านสามแสนยี่สิบสี่หนูก็เขียนเลยลูกสี่ล้าน สามแสน เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ สี่นั่นเองสี่ล้านสามแสนยี่สิบสี่เนาะลูกเนาะสี่ล้านสามแสนยี่สิบสี่นี่คือคำตอบของข้อนี้คือผลลบของข้อนี้อ่ะต่อไป ตัวอย่างแบบฝึกหัดต่อไปลูกเขาบอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้เรามาดูซิว่าโจทย์ให้อะไรเรามาโจทย์บอกว่า บริษัทขายรถยนต์สีดำไปในราคา ราคาเท่าไหร่ลูก หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนี่คือขายรถยนต์คันสีดำ และและขายรถยนต์คันสีเทาในราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาท คันสีดำเนี่ยขาย หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทแต่คันสีเทาเนี่ยขายไป ห้าแสนแปดหมื่น บาทครูถามก่อนคันสีไหนราคาถูกกว่ากัน คันสี สีเทา ทีนี้เรามาดูซิโจทย์เขาต้องการอะไรข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าราคารถยนต์สองคันนี้แตกต่างกัน ประมาณ กี่บาทแตกต่างกันประมาณกี่บาทเขาใช้คำว่าประมาณเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องประมาณออกมาก่อนว่าหาค่าประมาณของจำนวนก่อนว่าเราจะประมาณอยู่ที่เท่าไหร่เช่นรถยนต์คันสีดำ ครูถามหนูหน่อยว่าข้อนี้เราควรประมาณการเป็นเราควรประมาณเป็นจำนวนเต็มหลักไหนลูกประมาณเต็มหลักไหน หลักแสนดีกว่าเนาะลูกเนาะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นหนูอาจจะทำให้เต็มหลักหมื่นได้ไหมได้แต่ข้อนี้ครูอยากให้เต็มหลักแสนอ่ะ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน ครูบอกแล้วว่าครูต้องการให้เต็มที่หลักแสนหลักแสนของครูคือเลขหก หลังเลขหกเป็นเลขเก้า เก้า มากกว่าห้าให้ปัดขึ้นเก้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้นจากหกแสนก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกเจ็ดแสนเพราะฉะนั้นรถรถยนต์คันสีดำราคาประมาณเท่าไหร่ลูกครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะเจ็ดแสน เจ็ดแสนบาท ต่อไปเรามาดูรถยนต์คันสีเทา รถยนต์คันสีเทาหลักแสนคือเลขห้าหลังเลขห้าคือเลขแปดซึ่งแปดก็มากกว่าห้าเหมือนเดิมเลยถ้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้นจากห้าแสนก็ต้องกลายเป็นกี่แสนลูกหกแสน คันสีเทาขายไปราคาประมาณหกแสน เขาถามว่าแตกต่างกันเท่าไรแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่หนูก็ต้องเอามาลบกัน อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์และเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น รถยนต์สองคันนี้แตกต่างกันประมาณกี่บาทลูกกี่บาทจ๊ะ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง หนึ่งแสน บาทนั่นเองนี่คือราคารถยนต์สองคันนี้แตกต่างกันประมาณ หนึ่งแสน บาท และข้อต่อไปข้อที่สอง ครูขออนุญาตเปลี่ยนสีข้อที่สองราคารถยนต์สองคันนี้แตกต่างกันกี่บาทไม่มีคำว่าประมาณแสดงว่าเราต้องเอาจำนวนจริงๆราคารถจริงๆมาลบกันเลยซึ่งราคารถจริงๆของคันสีดำอยู่ที่เท่าไหร่ลูก หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ลบกับเท่าไหร่ลูก ห้าแสนแปดหมื่น บาท ไอ้ที่ครูทดตรงนี้หนูอาจจะครูบอกแล้วให้หนูทดในสมุดด้านนอกได้เลยเนาะลูกเนาะหนูอาจจะทดใส่สมุดเก่าๆเศษกระดาษเก่าๆได้หมดเลยนะจ๊ะเอาลองลบดูสิลูกลบได้เท่าไหร่จ๊ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ในหลักหน่วยหลักสิบก็ศูนย์ลบศูนย์เท่ากับศูนย์ หลักร้อยศูนย์ลบศูนย์ก็เท่ากับศูนย์หลักพันศูนย์ สี่ลบศูนย์เท่ากับสี่ หลักหมื่นเก้าลบแปดเหลือหนึ่งและหลัก หลักไหนลูกหลักแสนหกลบห้าเหลือหนึ่ง นี่คือหลักแสน เนาะลูกเนาะหกลบห้าเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อนี้ รถยนต์สองคันนี้ราคาแตกต่างกันเท่าไหร่ลูก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนี่คือราคาของรถยนต์สองคันนี้ที่ขายไปแตกต่างกัน ห่างกันลูกราคาห่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแค่นี้เองเลยลูกง่ายๆเลยคล้ายๆกันเลยกับการบวกเนาะเหมือนกันเลยลูกการบวกและการลบต่างกันแค่เครื่องหมายและวิธีการแต่สิ่งที่หนูต้องทำเหมือนกันเหมือนที่ครูบอกเวลาหนูมาแสดงวิธีลบหรือวิธีบวกหนูต้องเขียนหลักให้ตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยหลักพันตรงหลักพันหลักไหนต้องตรงกับหลักนั้นจะทำให้เราบวกหรือลบได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะลูกเนาะ แค่นี้เลยตัวอย่างแบบฝึกหัดหรือแบบฝึกหัดที่หนูกำลังจะเจอหรือเนื้อหาในวันนี้ทีนี้เช่นเคยเมื่อเราจบเนื้อหาการเรียนสิ่งที่ KRUKONG มีมาฝากหนูก็คือ แบบฝึกหัดนั่นเองแบบฝึกหัดรอบนี้อยู่ที่หน้าที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าเนาะลูกเนาะงานแบบฝึกหัดในเล่มนี้เลยหน้าที่เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าหนูเปิดได้เลยเนาะลูกเนาะเน้นย้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะใช้ดินสอในการทำเท่านั้นทำแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าเสร็จแล้วทำยังไงเช่นเคยจ้ะ ช่องทางในการส่งงาน โดยการถ่ายภาพแบบฝึกหัดแต่ละหน้า ถ่ายเหมือนเดิมเลยลูก ถ่ายให้เห็นหน้าชัดๆ เลขหน้า ชัดๆ ตัวหนังสือชัดๆ ถ่ายไม่ต้องเหลือพื้นที่เยอะลูก ถ่ายให้พอดีกับหน้าแบบฝึกหัดของเราเลย แล้วทำยังไงส่งมาที่ ไลน์ แอดของ KRUKONG เค ยู เอ็น พี เอ เอ็น เอ็น จุด หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างๆนี้ได้เลย พอสแกนปุ๊บก็จะขึ้นโปรไฟล์ของ KRUKONG มาทันทีเลยเนาะลูกเนาะ หรือหนูจะกดแอดที่โปรไฟล์ KRUKONG แล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมเลยลูก วิธีการส่งเหมือนที่ครูบอกเนาะครูขออนุญาตย้ำอีกรอบ วิธีการส่งหนูส่งงานถ่ายรูปงานแล้วส่งมา แล้วหนูก็พิมพ์มาบอกครูว่าของเด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไร เลขที่เท่าไหร่ ห้อง ป สี่ ทับอะไร ส่งงาน อี พี ที่ สิบสอง เนาะลูกเนาะครูบอกแล้วครูขออนุญาตเพิ่มนิดนึง ส่งงาน อี พี ที่ สิบสอง นั่นเองเนาะลูก อ่ะเช่นเคย เมื่อเราส่งงาน อี พี ที่ สิบสอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูก็จะทยอยตรวจตรวจตรวจให้หนูไปเรื่อยๆเนาะลูกเนาะ บางครั้งครูยังไม่ได้อ่านหรือยังไม่ได้ตอบ ครูเห็นแล้วเนาะลูกเนาะ ครูติ๊กไว้ให้แล้ว แต่เดี๋ยวครูจะทยอยตรวจทยอยส่งกลับไปให้เนาะลูกเนาะว่าหน้าไหนถูกหน้าไหนผิด ให้หนูได้ดำเนินการแก้ไขของตัวเอง เช่นเคยครูขออนุญาตฝากช่อง YouTube ของครูเนาะลูกเนาะฝากหนูกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์หรือกด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองช่อง YouTube ของครูด้วย ช่อง YouTube นี้ก็คือช่องที่ครูไว้ลงคลิปตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเลยลูกที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งไล่มาจนถึงตอนนี้ อี พี ที่สิบสอง สามารถไปเช็คดูได้ว่าหนูเองเนี่ยขาดงานของ อี พี ไหนไป สามารถส่งย้อนหลังกลับมาให้ KRUKONG ดูได้ว่าครูขานี่แหละค่ะหนูขาด อี พี นี้อยู่เนาะลูกเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อใน อี พี ที่ สิบสาม เรามาดูต่อซิว่าพรุ่งนี้ใน อี พี ที่ สิบสาม KRUKONG จะมีอะไรมาบอกหนูจะมีอะไรมาสอนหนูต่อเนาะลูกเนาะในส่วนของ อี พี ที่ สิบสอง ในวันนี้ KRUKONG ก็ต้องขอจบ อี พี ที่ สิบสอง ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะลูกเนาะสำหรับวันนี้ KRUKONG ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบายครับ